สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงประวัติของเจดีย์วัดเขาน้อย
วัดเขาน้อยเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยศรีวิชัย ได้รับการบูรณาในสมัยอยุธยา มีศาสนสถานสำคัญคือเจดีย์วัดเขาน้อย ตั้งอยู่บนยอดเขาน้อย
เป็นเจดีย์ไม่เจือปูน การเรียงอิฐแบบไม่เป็นระบบ อันเป็นช่างสมัยศรีวิชัย ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด
ฐานเจดีย์รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุมกว้างยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร เจดีย์
องค์เจดีย์ปรักหักพัง เหลือเพียงฐาน ซึ่งเป็นซุ้มคูหา
แบบรูปโค้งแหลม ภายในพระพุทธรูป ปูนปางมารวิชัย ฝีมือ ท้องถิ่นสมัยอยุธยา อยู่ ทั้งสี่มุมของฐาน
เจดีย์วัดเขาน้อยองค์นี้ได้รับการบูรณะต่อเติมซับซ้อนกันมาหลายยุคหลายสมัย เป็นหลายร้อยปี ปัจจุบันยังเหลือไว้เพียงแค่ส่วนฐาน ให้เห็นถึงความรุ่งเรืองในอดีต
ขอถามมีเมืองไหนบนด้ามขวานทองมีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวยมีหลักยิ้มด้วยไม่บอกว่าข้างใน งามหาดสามิลาสุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ ก็หนูก็แมวไล่กันทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว มองไปในทะเลเห็นเรือตังเกก็และห่างไกล ชวนน้องไปล่องผลักหินคงเคยได้ยินก้าวเซงใช่ไหม อยากจังอยากมาสู่ขอเงินยกให้พ่อพ่อมายกหินไป สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม ลองชิมเต้าหู้ยีเต้าคั่วมีหรือขนมไข่ ไอลาสครีมไข่แข็งถั่วเขียวครองแครงข้าวมันแกงไก่ ข้าวฟ่างข้าวเม่าข้าว